สวัสดีค่ะ กลับมากับสองจิ๋วทราเวล คลิปนี้เราจะไปไหนกันสองจิ๋วสองจิ๋ว
ปักจ้องปักจ้อง
ทริปนี้เราจะไปปากช่องโคราชโคราชค่ะ สองวันหนึ่งคืน เราจะไปพักกันที่ The Bell Villa เขาใหญ่ค่ะ และระหว่างทางเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปไหนกันบ้าง ตามเรามานะ ตามมาตามมา นี่ ทายามา
เดี๋ยวเข้านี่เหรอ
ถึงแล้วธายาม่า เขาเป็นที่พักด้วย แล้วก็มีสถานที่ให้ถ่ายรูปด้วย
เอ่อเที่ยวชมเหรอครับผม
ค่ะ
เที่ยวชมเลี้ยวซ้ายลานจอดนะครับ จะมีร้านกาแฟร้านอาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นลด
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กาแฟเริ่มต้น หกสิบ บาท
โอเคค่ะ
ไม่ว่าทานอย่างใดอย่างหนึ่งได้นั่งรถชมฟรีต้องแกล้งเขาได้ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้ ตอนนี้มาถึงทายาม่าแล้วนะคะ ก็คือสถานที่ที่เนี่ยจริงๆเขาเป็นที่พักด้วยนะคะ แล้วก็เขามีร้านอาหารด้วย เขามีสองโซน คือจริงๆเขาก็จะมีตั้งแต่ตรงป้อมรปภค่ะ เขาก็จะบอกแล้วเราว่าเขาจะถามก่อนเลยว่าเรามาเข้าพักหรือว่ามาถ่ายรูป เอ่อ ถ้ามาถ่ายรูปเนี่ยเขาก็จะให้เราเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงลานจอดรถค่ะ ซึ่งมันก็จะมีห้องอาหาร ตรงนี้นะคะ ห้องอาหาร แล้วก็จะมีห้องน้ำเก๋ๆ น่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้ เนี่ยเขาทำห้องน้ำน่ารักมากเลย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย เป็นลายข้างๆค่ะ เหมาะกับการถ่ายรูปเนาะ แล้วตรงโซนตรงนี้เขาก็จะมีให้ถ่ายรูปเนี่ยเป็น หมา มีโดเรมอน <laughs> แล้วนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเขาค่ะทางขึ้นไปนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเข้าพักอะค่ะ ก็จะต้องเลี้ยวขวา ตั้งแต่ตรงทางข้างหน้าค่ะ เขาจะให้เลี้ยวขวาเข้าไปที่เช็คอินตรงเข้าพักค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูที่ร้านอาหารเขาดูนะคะ จะบอกว่ากาแฟก็รสชาติโอเคนะคะ ไม่ได้หวานมาก ไม่ได้ขมมาก พอได้พอได้ หอมหอม จะบอกบอกว่าพอเดินถัดออกมาจากตรงร้านอาหารนะคะ ที่เป็นทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ร้านอาหารตรงนั้นน่ะ มาด้านหลังอะค่ะ จะมีจุดที่ให้ถ่ายรูปอีกนะ จะเป็นแบบ รถไฟ เนี่ย พอเข้าไปตรงเนี้ยมันจะเป็นรถไฟ
ด้านหน้าใช่
ตรงจริงตรงนี้เป็นโซนด้านหน้าที่เราเลี้ยวรถเข้ามาตอนแรกค่ะแล้วเลี้ยวซ้ายมาแล้วก็ต้องมาจอดรถทางด้านหลังพอเราขึ้นมาทางด้านหลังอ่ะ ก็คือจะมาเจอตรงร้านอาหาร พอเดินจากร้านอาหารอ้อมกลับมาข้างหน้าทางเข้าอะค่ะมันก็จะเป็นจุดที่เราเห็นตอนเราเข้ามาที่มันจะมีพวกรูปหุ่นยนต์รูปอะไรญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็รูปหัวรถไฟ แล้วเดี๋ยวตอนเนี้ยจะไปถ่ายรูปตรงรถไฟแล้วก็ถ่ายรูปตรงหุ่นยนต์ด้วยมีแมคโดนัลด์ด้วยเด็กนี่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  นี่ไงนี่ไงมีทางเดินอย่างนี้ด้วยเนี่ยทางเดินขึ้นบนรถไฟด้วยนะ นี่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 ด้วยนะนี่นี่นี่ด้วยนะ ไปถ่ายรูปกันนะ การเขากันนะคะตอนนี้นั่งอยู่บนรถชมโครงการมาแล้ว ก็ มีแค่เราสองคน ที่นี่เนื้อที่กี่ไร่เหรอคะ แปดสิบห้าเหรอคะ แปดสิบห้าไร่ อ๋อ มีฟิตเนส สวนสนุก โอ้ยเป็นเต็นท์อะ โอ้ยถ้าช่วงหน้าหนาวคงอากาศดีมากๆ จริง ตอนนี้เขาเป็นจุดจอดค่ะให้เราลงมาถ่ายรูปประมาณสิบนาทีเดี๋ยวเขาจะวนมารับใหม่มันจะมีโซนที่เป็นหน้าผาอย่างเงี้ย จุดบอกรักค่ะ ตะมูตะมีน่ารักมาก <laughs> ตามมาดู Celeb Point เขาเขียนอย่างเงี้ย Celeb Point เนี่ยชอบจังเลยนะตรงเนี้ยตรงเนี้ยดูจีดูจี เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ลอดเข้าไปอย่างเงี้ย ดูสิ ร่มรื่นอยู่นะ มันเป็นเหมือนแบบ สวนน้ำอะค่ะ เขาทำเป็นสวนน้ำดูสิ นี่ไงเป็นน้ำตกลงมา บันไดทางขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ ตามมานะ ขอปีนขึ้นไปดูหน่อย ว้าว โอ้ยสวยอะ <laughs> เป็นน้ำตกแบบ มุตะมิมาก คือมันเป็น เหมือนเขาจะทำเป็นสระว่ายน้ำแหละนี่ไง ดูสิ โอ้ยนี่นี่ไงจุดนี้จุดนี้ ใช่ไหม ว้าว ถึงบอก น้องเขาถึงบอกว่า ให้พี่ขึ้นมาปีนขึ้นมาได้เลยครับมาถ่ายรูปข้างบนได้เลยครับ เพราะวิวมันเป็นอย่างนี้นี่เอง จากตรงนู้นนี่ แล้วก็ขึ้นมา <laughs> ถึงหน้าผาแล้ว จุดสูงสุด ของน้ำตก ขอลงจากน้ำตกไปก่อนนะเพราะว่ายังมีอีกจุดหนึ่งเขาบอกว่าเป็นเรือค่ะเขาบอกว่าให้ปีนขึ้นไปถ่ายรูปบนเรือได้ด้วย เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงเรือกันนะตามมาตามมา จุดที่สองค่ะที่จะพามาดูเป็นเรือค่ะเรือดำน้ำนะคะเรือดำน้ำ นี่นี่นี่ อยู่ใกล้ๆกับตรงที่
ไม่ใช่เรือดำน้ำหน่อยเรือ เรือเรือโล
อ๋อขอโทษ <laughs> ไม่ต้องคัดคัดไม่ใช่เรือดำน้ำนะเรือธรรมดานี่แหละแต่ว่าเป็นเรือลำใหญ่อยู่นะ แล้วก็จริงๆอ่ะมันอยู่ห่างจากจุดที่เป็นน้ำตกเนี่ยข้างหลังเนี่ยแค่นี้เอง ขึ้นไปดูบนเรือกันค่ะ เหมือนตอนสมัยเด็กอ่ะ ที่เป็นเป็นวันเด็กแห่งชาติอ่ะคุณจะมีแบบว่าได้ขึ้นไปบนเรือ แล้วก็ได้ขึ้นไปเป็น ในรถถังอ่ะ แต่ขอโทษนะสมัยเด็กไม่เคยได้ไปอย่างนั้นเลยอ่ะ นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยขึ้นเรือแบบเนี้ย โอ้โห แล้วขึ้นยังไงอันเนี้ย ขึ้นบันไดเมื่อกี้เปล่า อืม อุ้ยมาถ่ายรูปตรงข้างหน้ากันเถอะ แวะมาถ่ายรูปต่อค่ะ บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นไหม <laughs> นี่ไงนี่ไง มี เขาเรียกอะไรอ่ะ เสาแดงอ่ะเห็นเป้าเห็นเป้า นี่แล้วก็มีตัวสะพานแดงตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น แต่ขอบอกว่าตอนเนี้ย อุณหภูมิ ร้อนมากๆจะละลายอยู่แล้ว โอ้ยถ้ามาหน้าหนาวนะคงฟินน่าดูเลยอะแต่ตอนเนี้ยบรรยากาศอากาศประเทศไทยช่างร้อนระอุเหลือเกิน แต่สวยสวยเขาบอกว่าสวยจริง เขาทำได้แบบน่ารักอะแล้วเขาก็แบ่งเป็นโซนโซนเขาพยายามจะเพิ่มโซนขึ้นเรื่อยๆโดยเขาเน้นที่ที่พักอะนะอย่างที่ถามน้องเขาว่าที่เนี่ยเนื้อที่แปดสิบห้าไร่ค่ะ เขามีสวนออร์แกนิกของเขาเองปลูกพืชผักผลไม้แล้วเขาก็มีห้องอาหารเนาะแล้วเขาก็จัดโซนต่างๆเป็นที่พักอะเป็นบ้านชนบท เป็นบ้านสไตล์อินเดียแดงบ้านต้นไม้ แล้วก็มีอีกหลายบ้านเป็นโซนที่เขากำลังค่อยๆทำขึ้นนะคะ แล้วสวนน้ำตรงเนี้ยเขาก็จัดไว้ให้กับคนที่มาเข้าพักเนาะ ที่เมื่อกี้ที่เป็นน้ำตกอะค่ะ ง่ายๆสะพานเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย น่ารักปะล่ะ แต่ด้วยความว่าอากาศมันร้อนจัดอะนะ คือเข้าใจว่ามันคงมีน้ำในนี้มาก่อนเนี่ย เข้าใจไหม เนี่ยเขาก็คงทำเป็นน้ำอะนะ แต่ว่าณตอนนี้แห้งผากค่ะ ร้อนมากๆ ไปกันต่อไปกันต่อนะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงข้างหน้าก็คือจะถึงจุดทางทางเข้าที่เราเข้ามาแล้วค่ะ ที่เป็นซูโม่สองตัว โอ้ย ไม่ใช่ตัว ซูโม่สองท่าน <laughs> ก็ช่วงสักปลายปีหรือช่วงหน้าฝนเนี่ย มาเที่ยวที่นี่เราว่าน่าจะโอนะ เพราะว่าอากาศคงดีมาก แต่ว่าหน้าร้อนนี่แบบ ร้อนระอุ เราจะต้องเดินตากแดดอีกแล้วเหรอ ดูข้างหน้าสิ เข้าสู่ภาวะแดดเผา <coughs> ออกมาแล้ว ออกมาจากเงาร่มของต้นไม้ ซูโม่ที่บอกอะค่ะ เป็นสัญลักษณ์ป้ายทางเข้าของทายาม่าเลยนะ Tayama Farm เขาจะมีซูโม่อยู่ตรงข้างหน้าสองคน ซ้ายมือตรงนี้ค่ะ จะมีจุดที่ถ่ายรูปเนาะ น่าจะเป็นจุดเช็คอินด้วยนะ เข้าพักอะค่ะ จะมีแมวกวักอยู่ตรงตรงจุดนี้ ส่วนด้านทางนี้ ด้านทางนี้คือทางที่เราเลี้ยวเข้าไปตรงร้านอาหารค่ะ ตามมาตามมา ร้อน เฮ้ย ตอนนี้เราจะพาไปกินที่ร้านอาหารค่ะ Ribs mannn เขาใหญ่ อ่า ร้านอาหารนี้ดังเรื่องอาหารที่เป็นแบบรมควันค่ะ เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็น The King of Smoke Meat คือมีทั้งเนื้อหมูเนื้อเนื้อวัว เห็นในรีวิวเขาจะบอกมีเนื้อวัววากิวกับแองกัสอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่สันทัดเรื่องเนื้อหรอกนะ แต่ว่าเห็นเขามีพวกหมูไส้กรอกปลาด้วยค่ะ เป็นสเต็กเป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเนาะ ก็เดี๋ยวลองไปดูกันค่ะว่าเราจะสั่งเมนูไหนกัน ตอนนี้ก็ประมาณเกือบบ่ายโมงละ เดี๋ยวจะไปที่ร้านอาหาร Ribs mannn นะคะ ตามมาตามมา Ribs mannn ถึงแล้ว อยู่ใกล้ๆกับบ้านทิวเขาค่ะ เนื่องจากที่เราเลยเพราะว่าเรามัวแต่ดูบ้านทิวเขาอยู่ค่ะ เห็นว่าบ้านเขาสวยอ่ะ ก็เลย <laughs> ก็เลยเลยทางเข้า Ribs mannn <laughs> ดีนะว่าเลยไปติดนึง เลยถอยมาติดนึงค่ะ ถึงแล้วค่ะ Ribs mannn เดี๋ยวไปดูเมนูอาหารกันนะ ตามมาตามมา คือจริงๆ <laughs> จอดด้านบนก็ได้นะคะ <laughs> แต่อันนี้คือเราเลยเลยตรงจุดทางเข้าตรงนี้ไปนิดนึงอยู่ตรงรั้วเนี้ย ก็เลยถอยหลังมาจอดตรงนี้แทนเนี่ย มาจอดตรงเนี้ย แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถของร้านอาหารแหละ เพราะเขาเขียนไว้เนี่ย ร้านอาหาร Ribs mannn ทางขึ้นห้องอาหาร เนี่ยค่ะ ขึ้นทางนี้ ที่นี่แบ่งเป็นสองโซนค่ะ มีโซน indoor กับ outdoor เขาก็บอกไว้ว่าถ้าอากาศชิลๆ เย็นๆเนี่ย outdoor น่าจะชิลกว่า แต่ว่าตอนนี้ร้อนมาก เราควรจะอยู่ indoor นะคะ น่ารักเชียว จี้ เนี่ย <laughs> เจสวยเนาะ สวยไหมเหมาะกับดอกไม้ ทางเข้าค่ะ ตรงนี้นะ ตามมา ขอเอาแอลกอฮอล์ก่อน ลงแอปด้วยนะคะ จึง อุ้ยมีมะยงชิดด้วย เบเกอรี่ เบเกอรี่ น่ากินเนาะ มีโอ้อันนี้น่ากินอันนี้แมคคาเดเมียเปล่า
ใช่ใช่
ดูน่ากินเนาะ อาหารโปรโมชั่นเขานะคะ ถ้าสำหรับคนที่มากันหลายคนเนี่ย อันนี้สำหรับ หกถึงแปด ท่าน ทั้งเซตนี้ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่ามันเยอะมากๆเลยนะ ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วจานขนาดไหนหรอ เดี๋ยวรอดูนะคะ เมื่อกี้เราสั่งไปละ แล้วก็อันนี้อีกหน้าหนึ่ง ก็จะมีเป็นโปรโมชั่นเหมือนกันค่ะ เมนูสเต็กสไตล์เจนีวา นี่นะคะ อันนี้เป็นขนมปังออเดิร์ฟที่เขาให้ทุกโต๊ะเลยนะคะ จะบอกว่ากลิ่นหอมมาก แล้วเขาก็มีเนยตัวนี้มาให้ด้วย นี่ไง Rich Man Rib เขาอ่านอะไร Ribs mannn นี่ขอกินก่อนแล้วนะ อาหารของเรามาแล้วค่ะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าไข่ออนเซน ดึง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 ต้องทำให้เห็นไหมว่าไข่มันเป็นไข่ออนเซน <laughs> แล้วก็อันนู้นเป็นไส้กรอกสามแบบค่ะ จริงๆมันมีอีกแบบหนึ่งด้วยนะที่เป็นไส้กรอกห้าแบบอะแต่เรากลัวกินไม่หมดอะเนาะก็เลยสั่งแบบนี้มา มาแล้วค่ะ วากิวจิ้มแจ่วนะคะ เมนูนี้ อร่อย จะบอกว่าอร่อยทุกอย่างค่ะ ขอไปกินก่อนแล้วนะตอนนี้เราก็ทานอาหารกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กำลังมุ่งหน้าเข้าไปที่พักของเรา The Bell Villa เขาใหญ่ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจจะดูห้องพักนะคะ ว่าที่ห้องพักเราเป็นแบบไหนยังไงเนี่ย ติดตามใน อี พี รีวิวห้องนะคะ